สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ตัวนี้ลูกค้าเปลี่ยนจอแล้วก็ซื้อทัชซิมนะคะ อันนี้เป็นจอตัวเก่าของลูกค้านะคะ แล้วก็จอตัวใหม่ที่เปลี่ยนไปแล้วก็ทัชซิมนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คเครื่องกัน ตัวนี้หน้าจอลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุด ต่อไปเราจะมาเช็คสัมผัสนะคะ ตัวนี้หน้าจอสัมผัสได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูคุณภาพสีจอ คุณภาพสีจอก็ตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ ตัวนี้ตูดชาร์จเข้า 1.4 นะคะ สัญญาณซิม สัญญาณ Wi-Fi ขึ้นนะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มลดเสียง ปุ่มเพิ่มเสียงกดได้ ปุ่มสั่นทำงานนะคะ ต่อไปเราจะมาเช็คสแกนหน้านะคะ สแกนหน้าได้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเช็คกล้องหน้ากล้องหลังกัน ตัวนี้เป็นกล้องหลังนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค 1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค ต่อไปกล้องหน้านะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค 1 2 3 4 ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็ค เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค กล้องหน้ากล้องหลังใช้งานได้นะคะ แฟลชใช้งานได้ เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหมฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค บันทึกเสียงได้ยิน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่บริการยกเลิกข้อความ ดอกจัน 137 บริการนี้ไม่คิดค่าบริการค่ะ For English, please press 9
ลำโพงบนได้ยิน
หากกรอกข้อความ
เซ็นเซอร์ทำงาน
1ยกเลิกข้อความประชาสัมพันธ์ กด 2 ยกเลิกข้อความที่ถูก
ลำโพงล่างใช้งานได้นะคะ โอเค สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเป็นแบตสามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ